สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนุ้ยนะคะคุณครูนุ้ยจะมาสอน การทำสายคล้องแมสนะคะจากลูกปัดนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะลูกปัดหลากสีนะคะลูกปัดลูกเล็กนะคะลูกปัดไข่มุกนะคะลูกปัด ลายยิ้มลูกปัดดอกลูกปัดลายดอกกุหลาบนะคะอุปกรณ์อันที่สองก็คือเส้นเอ็นนะคะเส้นเอ็นแบบไม่ยืดนะคะอุปกรณ์อันที่สามก็คือตัวล็อกนะคะไว้ใช้สำหรับล็อก ล็อกสายนะคะอุปกรณ์อันที่สี่ก็คือครีมนะคะครีมครีมหนีบนะคะอุปกรณ์อันที่ห้านะคะก็คือกรรไกรค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะขั้นแรกนะคะนักเรียนเราก็จะใส่ ตัวล็อกนะคะ แล้วเราก็ใช้ครีมนะคะ หนีบนะคะ ตอนต่อไปนะคะเราจะใช้ลูกปัดลูกเล็กนะคะ ร้อยนะคะลงไปนะคะประมาณ ยี่สิบเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ลูกยิ้มนะคะใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็เอาลูกปัดลูกเล็กๆเนี่ยค่ะร้อยต่อนะคะก็ ยี่สิบเมตรเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะเอาลูก ลูกปัดนะคะลูกเล็กนะคะสีมุกนะคะใส่ลงไปนะคะ ไปเราก็ร้อยเหมือนเดิมค่ะใช้ลูกปัด ลูกเล็กร้อยอีกยี่สิบนะคะสลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็จะมาล็อก ด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้คีมนะคะหนีบลงไปนะคะ ส่วนเอ็นที่เหลือนี่นะคะ เราก็ตัดออกนิดนึงนะคะ เพราะมันยาวเกินเนาะ แล้วเราก็สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เพื่อที่จะเก็บนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้แมสนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ก็เอามาคล้องคอนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านะคะ การทำสายคล้องแมสนะคะ จะมีประโยชน์ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็คุณครูก็อยากให้เด็กนักเรียนทุกคนนะคะ ทำสายคล้องแมสนะคะ ใช้เองที่บ้านนะคะ โดยใช้อุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครทำแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูบ้างนะคะ คุณครูก็ขอจบ การทำสายคล้องแมสไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ